อย่ามาตั๋วอ้ายหลายว่าเจ้าบ่ทันมีไผ เห็นว่าอ้ายผู้ฮ้ายกะได้เรียนอยู่เด้หนังสือ บ่ได้ปึกปานนั้น อีแม่ป่นปลาให้กินซุมื้อ เทิงปิ้งปลาอีหื้ออ้ายกินซุมื้อ คุณหมอแนะนำ หมอตาแม่บอกว่ากินปลาจะได้ฉลาด อ้ายก็เลยเชื่อท่าน เจ้าอย่ามาตั๋วอ้ายเลย เรื่องแค่นี้อ้ายฮู้ทัน ก็เพราะว่าเมื่อวานอ้ายเห็นเจ้ากับมันย่างจูงกันกายไป ถึงแม้ว่าโลกนี้สิมีอีแม่ผู้เดียวที่ฮักอ้ายลง แต่อ้ายขอน้องจงโปรดจงเห็นใจ อ้ายมีความมานะวิริยะอุตสาหะ ทั้งขยันหมั่นเพียร อ่านหนังสือท่องตำรา เพราะอีแม่ลาวบอกอย่าไปรอลิขิตฟ้า กว่าท่านจะเมตตา ก็ต้องท่าอีกหลายคิว ก็เพราะอ้ายผู้ฮ้าย สาวคนใดก็บ่สน จีบมาตั้งหลายคน ติว่าจนว่าเตี้ย ว่าบ่หล่อคือเขา หุ่นบ่คือซุปตาร์ น้องก็เลยเซซา แม่ฮ้างตาก็บ่มอง จักอ้ายสิเฮ็ดจั่งใด คนมันเลือกเกิด บ่ได้น้อยใจเจ้าของ สิเอาที่นาไปจำนองจัก 2-3 ไฮ่ แล้วบินไปเกาหลี ให้คุณหมอจัดให้ แต่ก็เฮ็ดบ่ได้ ที่มหาลัยเขาบ่รับจำ แค่ที่นาติดนอกกะตั้ง 200 ไฮ่ ติดทางดำบ้านไร่กะไกลๆ 300 กะเสียดายมูล แม่บ่อยากขายหรอก ลาวเก็บไว้ถ้าลูกไผ แต่บ่มีไผเอา ย้อนอ้ายผู้ฮ้าย อีแม่ลาวเหลือใจยังบ่ได้อุ้มหลาน ก็เพราะอ้ายผู้ฮ้าย สาวคนใดก็บ่สน จีบมาตั้งหลายคน ติว่าจนว่าเตี้ย ว่าบ่หล่อคือเขา หุ่นบ่คือซุปตาร์ น้องก็เลยเซซา แม่ฮ้างตาก็บ่มอง จักอ้ายสิเฮ็ดจั่งใด คนมันเลือกเกิด บ่ได้น้อยใจเจ้าของ สิเอาที่นาไปจำนองจัก 2-3 ไฮ่ แล้วบินไปเกาหลี ให้คุณหมอเพิ่นจับใจ แต่ก็เฮ็ดบ่ได้ ที่มหาลัยเขาบ่รับจำ